อิ่งกุ้ยเฟย พระมเหสีในสมเด็จพระจักรพรรดิเฉียนหลง พระราชเทวีอิ่ง ทรงกำเนิดในตระกูลปาหลินแห่งมองโก ครอบครัวของพระนางเป็นสมาชิกในกองธงแดงหนึ่งในแปดกองธงของราชวงศ์ชิง บิดาของพระนางคือปาหลินนาซิน ผู้บัญชาการในกองธง พระนางเข้าวังหลังการครองราชย์ของสมเด็จพระจักรพรรดิเฉียนหลง ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นพระสนมอิ่ง ตำแหน่งกุ้ยเหริน และต่อมาได้เป็นพระชายาอิ่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอัครชายาอิ่ง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก พระสวามี สละราชบัลลังก์ให้กับพระโอรสคือ องค์ชายหยงเหยียน ขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิเจียชิ่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จพระจักรพรรดิเฉียนหลงที่ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชบิดาหลวงก็ทรงแต่งตั้งพระอัครชายาอิ่งเป็นพระราชเทวีอิ่ง และสมเด็จพระจักรพรรดิเจียชิ่งก็ทรงแต่งตั้งพระนางเป็นอิ่งกุ้ยไท่เฟย หรือพระราชเทวีในสมเด็จพระจักรพรรดิองค์ก่อน และพระราชเทวีอิ่งทรงสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันแปดร้อย รวมพระชนมายุได้ หกสิบเก้า พรรษา พระศพของพระนางถูกฝังไว้ที่สุสานอี้หลิง